안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกัน เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ Twitter นะครับที่ในตอนนี้แฟนๆนั้นเหล่า Blinks นะครับออกมาเรียกร้องแล้วก็ออกมาปกป้องเจนนี่กันล่าสุดนะครับในวันนี้นั้นได้มีแท็กใน Twitter เกิดขึ้นมากับ PROTECT JENNIE'S PRIVACY นะครับแฟนๆออกมาเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นทางค่ายเองก็ตามรวมไปถึงคนที่ไม่หวังดีต่อเจนนี่นะครับอยากให้หยุดการกระทำนี้ก็อยากให้ทางค่ายนั้นออกมาปกป้องเจนนี่นะครับด้วยวิธีการใดก็ได้อยากให้เจนนี่นั้นได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ถูกปกป้องมากกว่านี้บ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีทั้งรูปหลุดแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมามากมายนะครับแต่ว่าทางค่ายนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมายืนยันหรือว่าไม่ได้ออกมาปกป้องอะไรเจนนี่เลยมีเพียงแค่ออกมาให้สัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆสั้นๆเท่านั้นและดูเหมือนว่าเรื่องราวนี้จะยังคงบานปลายแล้วก็ยืดเยื้อมาค่อนข้างนานแล้วนะครับแถมยังมีรูปต่างๆเนี่ยถูกปล่อยออกมาไม่ว่าจะเป็นรูปตัดต่อเอ่ยรูปที่บางคนก็บอกว่าเป็นรูปที่แฮ็กมาจาก iCloud และรูปเหล่านั้นเนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นมากมายนะครับแถมยังทยอยปล่อยออกมาเรื่อยๆถึงแม้ว่าคนที่ตัดต่อในช่วงแรกๆจะออกมายอมรับความผิดแล้วแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีรูปใหม่ๆเกิดขึ้นมาอีกมากมายนะครับแฟนๆเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเจนนี่นั้นไม่สมควรที่จะได้รับหรือว่าโดนอะไรแบบนี้อีกแล้วความเป็นส่วนตัวของศิลปินนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะถูกนำมาเปิดเผยแบบนี้ดังนั้นแฟนๆก็เลยอยากให้ทางค่ายต้นสังกัดนั้นจัดการกับคนที่แฮ็กถ้าหากว่าเป็นเรื่องแฮ็ก iCloud จริงๆก็อยากให้ทางค่ายจัดการนะครับรวมไปถึงคนที่ตัดต่อรูปของเจนนี่มาเนี่ยก็อยากให้ทางค่ายนั้นจัดการไปด้วยเพราะว่าผู้หญิงคนนึงเนี่ยถูกทำร้ายมากไปแล้วในตอนนี้นะครับแฟนๆก็เลยออกมาตั้งแท็กนี้กันสำหรับ PROTECT JENNIE'S PRIVACY นะครับทั้งออกมาบอกให้ทางค่ายนั้นจัดการรวมไปถึงช่วยปกป้องดูแลเจนนี่แทนกับแฟนคลับด้วยแฟนคลับเนี่ยก็ทำได้เท่าที่ทำได้สู้กันได้เท่าที่สู้ไหวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยอยากให้ทางค่ายออกมาจัดการให้มันจบสิ้นหรือว่าจัดการให้แบบว่าแน่ชัดสักทีแฟนๆก็ไม่อยากให้เจนนี่ถูกรุกล้ำความเป็นส่วนตัวไปมากกว่านี้นะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยก็หวังเหมือนกันว่าจะไม่มีรูปอะไรถูกปล่อยออกมาแล้วไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับด้านเจนนี่เองก็ออกมาปกป้องเจนนี่กันอย่างสุดความสามารถรวมไปถึงแฟนคลับของวีหรือว่าแทยองนะครับแฟนๆเนี่ยก็ออกมาเรียกร้องด้วยเช่นกันพร้อมกับ Protect Taeyong Privacy เหมือนกันนะครับความเป็นส่วนตัวของศิลปินนั้นเนี่ยไม่สมควรที่จะถูกละเมิดออกมาแบบนี้และทางค่ายนั้นก็ควรที่จะออกมาปกป้องศิลปินแฟนๆหลายๆคนก็เรียกร้องกันมาแบบนี้นะครับและในตอนนี้เนี่ยแท็ก PROTECT Jennie Privacy นั้นก็มีคนเข้ามารับชมกันอย่างมากมายเลยจริงๆใครที่เป็นแฟนคลับของเจนนี่หรือว่าติดตามผลงานเจนนี่มาชื่นชอบแล้วก็หลงรักในเสน่ห์ของเจนนี่นะครับอยากให้รอยยิ้มของเจนนี่อยู่กับพวกเราแบบนี้ไปนานๆเนี่ยก็ได้โปรดก็ช่วยกันปกป้องเจนนี่ของเรากันไว้ด้วยนะครับหลังจากนี้ไปก็มารอติดตามกันว่าเรื่องราวนี้จะจบลงได้ไหมและทางค่ายนั้นเนี่ยจะออกมาจัดการกับคนที่ไม่หวังดีต่อเจนนี่ยังไงกันบ้างก็รอติดตามกันนะครับหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเราจะนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ